สวัสดีครับทุกคนเช้านี้นะครับเราอยู่ที่เรือนริมแก่งครับที่พัก บนถนนเลียบเขื่อนแก่งกระจานเลยนะครับพอเข้ามาปุ๊บก็จะมีเป็น ลักษณะของเรือนรับรองที่มีความเป็น local มีความดั้งเดิมแต่การตกแต่งภายใน ก็สวยงามห้องพักดีนะครับแล้วก็บรรยากาศของทุกห้องเนี่ยมันมีประมาณสิบห้องแล้วก็เน้นบรรยากาศที่หันหน้าเข้าสู่เขื่อนแก่งกระจานสวยงามมากเลยครับเป็นวิวพาโนรามา แต่ที่นี่เขาจะหันหน้า เข้าทางด้านพระอาทิตย์ตกนะครับตอนเย็นพระอาทิตย์ตกสวยงามมากเลยครับนอกจากเรือนริมแก่งเนี่ยนะครับจะเป็นที่พักที่บอกว่า ดีสวยงามแล้วก็อุดมไปด้วยกิจกรรมซึ่งเขามีกิจกรรมล่องเรือชมเขื่อนแก่งกระจานทั้งหมดนะครับไปเช็คอินถ่ายรูปแล้วก็มีทั้งสะพานแขวนสะพานเชือกนะครับแล้วก็ยังมี เกาะลิงซึ่งไปดูลิงเขาก็มีจัดทัวร์ไปเป็นทริปนะครับเป็นเรือ local ท้องถิ่น แล้วก็ที่เน้นความปลอดภัย ที่นี่นอกจากจะมีที่พัก ที่จอดรถกว้างขวางนะครับ ได้สัมผัสวิถีชุมชนแก่งกระจานเขายังมีทีเด็ดคืออาหารครับที่นี่แม่ต้อยเจ้าของนะครับซึ่งเป็นคนดั้งเดิมแก่งกระจานเลยแม่ต้อยเขาจะเป็นคนรับหน้าที่ครัวแม่ครัวแล้วก็นำเสนออาหารพื้นบ้านอาหารเขื่อนนะครับมีปลานิลซึ่งใครมาแก่งกระจานก็จะพลาดไม่ได้กับเมนูปลานิลวันนี้เราก็จะพาไปรู้จักทั้งที่พักแล้วก็ร้านอาหารริมแก่งนะครับรับรองว่า Exclusive แต่มันก็ยังมีความเป็นวิถีที่เป็น มีเสน่ห์ครับผมเราจะมาดูกันครับ